ทายอะไรยังไงบ้างต้องมารับบทเป็นเมียที่ต้องคอยแบบว่าสืบสวนสอบสวนแบบว่าสืบว่าคุณสามีเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็ยากแบบความต่อเนื่องเพราะเวลาถ่ายจริงๆมันไม่ได้แบบตามแบบอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็ถ่ายร้องไห้ก่อนแล้วก็มาถ่ายตาม
อ่า อืม
ถ่ายยังไม่รู้ว่าใครเป็นชู้แล้วก็บางครั้งเราก็สงสัยน้องคนนี้อยู่แต่จริงๆตอนถ่ายมันสลับกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ต้องไล่ลำดับเรื่องดีๆอะไรเงี้ยเราก็เรียงลำดับเรียงลำดับอารมณ์ดีๆ
ลำดับ
เราต้องตีความตัวละครนี้ให้ออกมาแบบไหนเพราะอย่างที่บอกว่าเวอร์ชันเกาหลีเขาก็ทำไว้ในรูปแบบที่คนก็ยังจำอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือหนูว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะเข้าใจวิธีคิดของคนไทย
อืม
ในเวอร์ชันที่เราผลิตออกมาเป็นแบบเวอร์ชันไทยได้ดีกว่าเพราะว่าคือเรารู้จักสไตล์ของคนไทยว่าคนไทยจะคิดยังไง
อืม อืม อ่า
จะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นก็ หนูคิดว่า น่าจะถูกใจคนไทยแล้วก็ผู้หญิงไทยแน่ๆอะค่ะ
อ่า ยัง
เราได้ดูไหมคะพี่ปุ๊กตอนเป็นเวอร์ชั่นเกาหลี
เกาหลี
ดูค่ะ
แล้วเราต้องกดดันตัวเองไหมจะเล่นยังไงให้มันไม่เหมือนหรือจะต้องไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ยังแอบ
คือเราสำหรับหนูละคร remake มันไม่ใช่ครั้งแรกแต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เรา
อ่า
remake จากเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
เกาหลีเออ
ส่วนตัวของหนูคือหนูมองว่าพอที่เป็นการ remake อะการถูกสร้างขึ้นใหม่แปลว่ามันน่าสนใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อ่า
สิ่งที่เราจะ ทำให้มันสนุกที่สุดคือการที่ เราพยายามรู้จักเขาให้ได้มากที่สุดแต่ไม่ได้เปรียบเทียบตัวเองกับเวอร์ชันอื่นเพราะหนูก็เชื่อว่าความเป็นช่องวัน31 ที่เวลาผลิตแต่ละเรื่องอะคือมันเมามันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็แค่แบบเป็นตัวละครให้เต็มที่แล้วหน้าที่ที่เหลือคือทางทีมเขาเก่งอยู่แล้วคนเขียนบทคนตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ถ้ามันมีคอมเมนต์เข้ามาว่าแบบเล่นไม่ถึงบทบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีรับมือยังไงพี่ปู
ค่ะ หนูก็ หนูคือส่วนตัวไม่ได้รู้สึกกลัวการคอมเมนต์ของคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแค่อยากให้ทุกคนแบบว่าเป็นกำลังใจแล้วดูให้เรื่อยๆมากกว่าเพราะว่าหนู
กลัว
ต้องบอกว่าทำแบบการบ้านหนักแทบจะที่สุดตั้งแต่เคยเล่นละครมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเหมือนเราแบกสายสะพายไทยแลนด์อีกครั้งอะ
อ่
เอ
นึกออกเปล่าฉันมาใน
า
อ
นามประเทศไทยจ้ะอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
อ่า พอต้องมาเล่นกับพี่ป้องหลายคนก็จะนึกไปถึงฉาก love scene ด้วยกันว่าเขา
ไม่มีเลยค่ะ
ฮะ
เรื่องนี้คือแบบ
จริงเหรอ
ถ้า คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแบบว่าเหมือนกำลังจะเลิกกันแล้วมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้มีฉากแบบนั้นเท่าไร
อ๋อ อืม
เสียดายไหม
<laughs> รอดแล้วรอดแล้ว
พี่อะเสียดายไหมเสียดาย
ปุ๊กหรือ
ไม่เสียดายไม่เสียดาย
ใช่เปล่า
ว่าอ๋อรอดแล้วรอดแล้วอย่างนี้
รอดแล้ว
เออ
กลัวพี่ป้องเล่นจริงอะ
อ่า
เออ
<laughs>
อ่ะจริงๆพอต้องมาเล่นอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้ชายแบบนี้มันทำให้เรากลัวในชีวิตจริงไหมว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราต้องเจอแบบนี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะตั้งรับเหมือน
ถ้าเอาชีวิตจริงก็คือเลิกเลยไม่รอมานั่งตามไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าใครแล้วก็ที่สำคัญจ้างนักสืบค่ะ
เราตัดเลยใช่เราตัดเลย อ่า
เรามีตังค์เราก็จ้างไปเลยจ้ะ 10 คนเออแล้วเราก็ไปทำงานแล้วเราก็เลิกค่ะเราเลิกเลย
ใช้เงินแก้ปัญหา เออไม่ต้องปวดหัวอะไรเออแต่ชีวิตจริงเรา
ใช่
แต่ไม่มีดีกว่าเนาะ
คงไม่เจออย่างนั้นหรอกใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
อุ้ย <laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะลูก
ไม่มีหรอกค่ะไม่มีหรอก
อ่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับเรื่องหัวใจความชีวิตของเราอะไรเงี้ยก็ดูแบบเรียบๆเรื่อยๆเหมือนกัน
ดีดีค่ะ ใช่เรื่อยๆจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาแต่ว่า
อืม
ก็ คือเขาก็เป็นคนที่แบบเสมอต้นเสมอปลายในตลอดมาคือมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นแต่ไม่ได้มีอะไรแย่ก็คือแบบ
อ่า
ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันจนถึงวันนี้ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม
ความไม่หวือหวามันเลยทำให้ทุกอย่างแบบ smooth ด้วยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
หนูว่ามันมีความสบายๆค่ะมันมีความรู้สึกที่เราไม่ต้องเป็นคนอื่นแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้จักกันไปทีละก้าวทีละก้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอาจจะอ่ะ
เห็น เห็นคนไปถามเรื่องที่แบบว่าเขาถอดเสื้อเขาคิดว่าเราจะห่วงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันไหนหรอที่เขาถอดเขาถอดบ่อยมากเลยเมื่อไหร่
อ่ะก็นั่นน่ะสิเขาบอกว่าเขาถอดบ่อยอ่ะคนเขาก็สง
เขาถอดบ่อยไงคะ
<laughs> หนูชอบหนูอะเชียร์
สัยว่าเอ๊ะ เออ
เชียร์ให้ถอด
<laughs> เจ๊ถอดมันแบบมันเป็นสีสันแห่งวงการบันเทิง
อ๋อ
เออเหมือนเราคืนกำไรให้แฟนๆอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ห่วงเหรอ
ไม่ห่วงห่วงทำไมมันก็แค่ซิกแพค
อ่า
เราก็ไม่ได้ไม่โชว์เราก็ตลอดอยู่ <laughs> เดี๋ยวถ้าเราว่าเขาเดี๋ยวเราจะแบบไม่มีพื้นที่ที่เราจะได้ลงอะ
คือแชร์ได้ อ่าพูดง่ายๆคือให้เขาทำเพราะเราก็ทำอยู่เหมือนกันอย่างนี้
แต่เอาจริงๆนะต่อให้ไม่เกี่ยวกับตัวเองก็หนูว่ามัน คือเขาออกกำลังกายหนัก
อืม
การที่เขาจะโชว์มันแล้วมีคนมาชื่นชมหนูว่ามันก็เป็นกำลังใจกลับไปให้เขาแบบ
อ่า
maintain ร่างกายเขาให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราไม่มีรู้สึกนิดหน่อยเพราะแบบคอมเมนต์ก็เข้ามาเหมือนแบบอ่ะพูดนะอยากกินนะอยากกินผู้ชายของเธออย่างเงี้ย
หนูไม่เคยดูคอมเมนต์เลยอะหนูแค่รู้สึกว่าเอ้ยรูปนี้คนกดไลค์เยอะดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเหรอ อ่าไปแซว
แต่ว่าเรา support เต็มที่ให้เขาลงเยอะๆลงเรื่อย
ใช่แต่เขาเป็นคนรู้จังหวะอยู่แล้วค่ะเขาจะไม่ได้แบบว่า
ลงเรื่อยเปื่อย
แบบเออเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วในทางกลับกันล่ะพอเราลงเขามีปฏิกิริยาไหมคะ
หนูอะถ้าเป็นชุดกีฬาไม่โดนแต่ถ้าแบบเป็นชุดที่เหมือนใส่ออกงานแล้วแบบเหมือนแบบแหวกลึกอะไรเงี้ยเขาจะแบบเออติดกันหลายงานแล้วเนาะอะไรอย่างงี้เขาจะบอก
อ่า โอ้ แสดงความห่วงเบา
ๆเราเชื่อ
หนูว่าเขาคงรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ต้องมีคนตบลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
กลัวเลเวลมัน up ขึ้นเรื่อยๆจากงานต่อไป
ใช่
ๆเอาแล้วอย่างนี้ปุ๊กต้องส่งชุดให้เขาดูสกินนิดหนึ่งไหมว่าอ่ะโอเค
ก็มีช่วยเลือกค่ะ
อุ้ยมันก็เป็น
อันนี้ชุดนี้อนุมัติเร็วเพราะคอเต่า
คอเต่าแต่
แต่เขาเห็นความ see-through ยัง
ซีทูอยู่นะคะ
เขาเห็นความ see-through
จริง
เขา
ปะ
เหรอ
เห็นความซีทูหรือยังคะ
ตอนที่มันอยู่ในโทรศัพท์มือถือมันไม่รู้อะพอซื้อมาแล้วเราก็ไม่ได้บอกเขาแล้วใส่เลย
ที่มืดที่
แต่อย่างเวลาเขาติเขาแบบเวลาเขา แนะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงแบบเชื่อไหมหรือ
ก็ฟังนะรู้สึกเออจริงว่ะเออโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็แบบว่าค่อนข้างที่จะเกรงใจเขานิดนึงเหรอคะ
ก็เราก็ฟังแหละมันเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานกันเหมือนบางครั้งเขาใส่ชุดนี้ไปแล้วเราก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวรอบหน้าเราใส่อีกแบบหนึ่งไหมมันจะได้แบบว่าแตกต่างนิดนึงอะไรเงี้ยก็ช่วยกันคิดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืม แล้วเคยมีชุดไหนหนักถึงขั้นนางงอนไหมงอนแบบว่าเอ้ยมันเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเลยมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะต้องลองดูนิดนึง
อ๋อยังไม่มีนะ
ต้อง
<laughs> ล้อเล่น
อุ้ยเธอจะไปลอง
แอบ เราไม่บอก
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เออเอออย่างคู่เราโอเคอาจจะไม่ได้หวือหวาออกสื่อแต่จริงๆพออยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยคู่เราถือว่าเป็นคู่มุ้งมิ้งโรแมนติกอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เลย
ไม่เลยเหรอ
จริงเป็นแบบ หนูรู้สึกว่าความน่ารักของเขาคือเวลาที่เราไม่ได้พูดแล้วเขาดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบ
เออ
แบบวันนี้เรามีดอกไม้ให้เธออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันเป็น feel แบบว่า โอเครู้ว่าเราเจ็บท้องเขาก็จะแบบวันพรุ่งนี้เธอห้าม กินอันนี้1 2 3 4นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเตือนคอยช่วยดูเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ต้องแบบมองตากันเรารู้ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้อง
มันก็ไม่ได้หวานถึงขนาดแบบมองตาแล้วรู้ใจมันก็เป็น
แต่วันสำคัญก็คือไม่พร่องเลยใช่ไหมคะแบบวันครบรอบวันเกิดวันอะไรอย่างเงี้ย
feel ไม่ได้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นสูตรเฉพาะที่ต้องทำ
เออ
มันแบบถูกบังคับมาแล้วตั้งแต่ปีแรกๆที่รู้จักกันเลย
อา
แล้วดันทำไว้มาตรฐานสูงด้วยก็ต้องสูงไปเรื่อยๆ
แต่ละปีแต่ละปี
แรกๆก็สูงตอนนี้เริ่มลดมาตรฐานแล้วเพราะว่าผู้ชายหายากเนาะ
<laughs>
เอออะแล้วอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เริ่มลุ้นแล้วไงเพราะคู่เราก็นานแล้วเหมือนกันเมื่อไหร่สักทีเธอปุ๊บ
เออแล้วหนูคิดว่าหนูต้องโดนแน่เลยเพราะว่าทยอยกันแต่งงานเยอะมาก
ใช่ไงใช่ไงยังไงล่ะ
เออๆ
ไปหมดแล้วนะอะไรเงี้ย
ไปหมดแล้วใช่ไหม
ยังไงยังไงใกล้ยังใกล้ยัง
ก็ดีเราจะได้เป็นพื้นที่ของคนโสดเยอะๆงานที่แบบเป็น product ที่แบบเป็นความโสดก็จะได้เข้าเรา
อืม
จริงๆเริ่ม
เราไม่อยากจะใส่แบบชุดสาว
มันได้ใส่อยู่แล้วไง
อ้า
เออ
อยู่แค่ว่าเมื่อไหร่ใช่ไหม
จริงเหรอ
อยู่แค่ว่าเมื่อไหร่ใช่ไหม
เออมันต้องได้ใส่อยู่แล้วไง
อันนี้พูดถามทางโยนหินถามทางไปหาเขาหรือเปล่าคะ
ไม่รีบ
ไปไกลๆบอกไปไหนตอนไหนหรือเปล่า
ไม่รีบจริงๆหนูรู้สึกว่าแบบหนูรู้สึกว่าหนูยังสนุกกับชีวิตที่แบบว่าเรายังโลดแล่นยังไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่า
อ่า
ต้องมาคิดว่าแบบ
เฮ้ย
อ่า
ลงหลักปักฐานกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แกล้งเขาไม่แกล้งเออ
เราจะมาใช้พื้นที่ในขณะที่เขายังใช้อยู่ไม่ได้เนาะ
แต่
เอออยากกันซีนอยากกันซีน
ยังใจเย็น
ถ้าปุ๊บแล้วถ้าเกิดว่าเขามา
พี่ปุ๊ก เออ
ในทันทีเราพร้อมไหม
ไม่น่า
เอา
ไม่น่ามาในทันทีน่าจะมีการแบบตระเตรียมในแบบเวอร์ชันเขาน่าจะเป็นแบบ เวอร์ชันแบบ
วางแผนอะ
วางแผน
แล้วเราเคยคุยกันไหมว่าแบบว่าอีกสักกี่ปีดีหรือว่าแบบ
ด้วย ด้วยวัยพี่ปุ๊กเองอะไรอย่างเงี้ยสาวแล้วนะ
แก่แล้วเหรอ
ไม
ไม่แก่
ห่มายความว่ายังไง
แบบ <laughs>
วัยที่พร้อมมีครอบครัวแล
เอ้อ
ว พี่เธออย่าขึ้นสิเธออย่า
สุขภาพสุขใจอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แก่ถึงขั้นปวดเข่า ยังเดินเข้างานวิวาห์ได้เนาะ
เรื่องฝากไข่ฝากอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบ
เออ
ผู้หญิงบางคนอะไรอย่างเงี้ยมองไปเออ
ฝากไข่ คือ plan อะไม่ได้อยากมีลูกอยู่แล
อ้า
วก็เลยแบบว่าไม่รีบ เพราะว่าจริงๆลูกที่แท้จริงก็คือหมาสองตัว
เออ
ก็คือคริสซี่กับคริสตินนะลูกนะ
อ่า
คุยกับหมาแล้วหนึ่ง
เป็นเรื่องที่เราคิดไว้อยู่แล้วตกลงกันไว้อยู่แล้ว
ใช่ก็เลยแบบไม่ได้รีบเลย
อ๋อก็รอลุ้นกันต่อไป
รอลุ้นเราก็จะเชิญพี่ๆอุ๊ยผู้ชายยังไม่ได้เชิญเลยเราเชิญพี่ๆแล้วอะ
เชิญก่อนไม่เป็นไร
เธอจะโป๊ะเหรอเธอจะโป๊ะหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่รีบนะคะยังไม่รีบ
สักวันหนึ่งก็ต้องได้เชิญเหมือนสักวันหนึ่งก็ต้องได้ใส่
ใช่เพราะเราสวย
เออ โอเค
โอเคเธอเป็นนางเอกใช่ไหมเนี่ยเธอเป็นนางเอกใช่ไหมเนี่ย
นางเอกนะคะ
เกลียดการสะบัดผม